สวัสดีจ้าค่ะนี่ค่ะบรรยากาศประเทศไซปรัสนะคะเนี่ยค่ะเอ่อเป็นช่วงเช้านะคะค่ะดูสิคะมืดมากเลยค่ะก็คือวันนี้นะคะมีพายุทรายเข้ามานะคะค่ะก็คือเนี่ยก็เลยมืดฟ้ามัวดินกันแบบนี้นะคะค่ะก็คือรถรถเนี่ยไม่ต้องล้างกันเลยนะคะค่ะก็คือเอ่อทรายมันตกลงมานะคะผมเราเนี่ยนะคะเอ่อมันก็จะเหนียวเหนียวนะคะพอทรายมันตกลงมานะคะแล้วจะต้องอาบน้ำนะคะล้างผมนะคะค่ะ ก็คือวันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆค่ะไปช้อปปิ้งกันเนาะค่ะก็คือมี supermarket เปิดใหม่ค่ะค่ะก็คือสินค้าตรงนี้นะคะราคาจะถูกค่ะก็คือเนี่ยค่ะใครที่มาอยู่ไซปรัสใหม่ๆนะยังไม่รู้ว่าที่ไหนสินค้าราคาถูกหรืออะไรยังไงนะคะก็เดี๋ยวตามไปชมกันในคลิปเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเนี่ยค่ะเขาเรียก Pop Life Supermarket นะคะค่ะมีที่จอดรถกว้างขวางนะคะค่ะเนี่ยค่ะสะดวกสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงค่าครองชีพกันเนาะค่ะคือคือตอนนี้นะที่ไหนที่ไหนนะคะสินค้าก็ราคาขึ้นกันหมดทุกที่เลยก็คือการอยู่เมืองนอกนะคะยิ่งแย่กว่าอยู่เมืองไทยเลยนะคะที่เมืองไทยนะคะเอ่อเรายังหาผักหาปลากินตามหนองคลองบึงได้ใช่ไหมคะแต่เนี่ยที่เมืองนอกนะคะค่ะก็ไม่ทราบจะไปหาผักหาปลาที่ไหนกินกันเนาะค่ะก็คือข้าวของแพงมากค่าครองชีพสูงเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักการประหยัดนะคะค่ะก็คือว่าคือการประหยัดนะเราก็จะต้องหาสินค้าที่ราคาถูกนะคะพยายามหาหลายที่เลยนะคะอย่าง supermarket เนี่ยที่ประเทศไซปรัสนี่นะคะเขาก็จะมี supermarket เยอะแยะมากมายเลยนะคะค่ะแต่วันนี้นะคะก็เนี่ยเจอ supermarket ตัวนี้นะคะเขาเขาเพิ่งเปิดนะคะแล้วก็คือราคาสินค้าเขาถูกกว่าห้างอื่นๆนะคะก็นี่ก็คือเอามานำเสนอนะคะค่ะเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ไซปรัสหรือใครที่จะมาเที่ยวไซปรัสนะคะก็คืออยากจะช็อปสินค้านะคะเราก็จะต้องเลือกที่ค่ะก็คือยังไงคะเราจะต้องอยู่บนโลกนี้ให้ได้ค่ะ Uh, pork meat one kilo. Yes. โดยส่วนตัวแล้วนะคะตอนนี้นะคะไม่กล้าออกไปกินข้าวนอกบ้านเลยค่ะก็คือสามคนพ่อแม่ลูกนะสมัยแต่ก่อนนะไปกินข้าวนอกบ้านกันนะประมาณเจ็ดสิบยูโรใช่ไหมคะประมาณ สองพันแปดร้อย เอ่อ สองพันแปดร้อย บาทนะคะค่ะก็คือตอนนี้นะคะถ้าไปกินข้าวนอกบ้านนะคะจะต้องประมาณ ร้อยยี่สิบ ยูโรเลยนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะค่ะ เราจะต้องทำกับข้าวทานที่บ้าน เราจะต้องไปช้อปปิ้งเองนะคะค่ะ มีลูกเรียนหนังสือด้วยค่ะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะมากค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ อยู่เมืองนอกไม่ได้สบายนะคะ เห็นข่าวนะคะ บอกว่าเออคนไทยเนี่ยอยากย้ายประเทศค่ะ จากเมืองไทยเนาะมาอยู่ยุโรปมาอยู่เยอรมัน เอ่ออะไรประมาณนี้นะคะค่ะ ก็คือคนไทยคิดผิดหรือเปล่าคะ อยู่ที่เมืองไทยนะสุขสบายค่ะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะ จะมีที่ไหนนะคะ สู้ประเทศไทยเราได้เนาะ ค่ะเนี่ยค่ะ อยากจะเตือนเพื่อนๆทางเมืองไทยนิดนึงนะคะ ก็คือโอเคมาทำงานนะคะ ก็ไม่เป็นไรอะนะคะ แต่ถ้าอยากย้ายประเทศอะนะคะ ก็อย่าย้ายเลยค่ะ อยู่เมืองไทยนั่นแหละดีแล้วค่ะ อยู่เมืองไทยสุขสบายนะคะ ทำอะไรก็ได้ค่ะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าหรือเปล่าเนาะ เออ แต่จริงๆแล้วนะค่ะ ก็คืออยู่เมืองไทยนะคะ ดีแล้วล่ะค่ะ คือส่วนตัวตัวเองนะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็อยากจะกลับไปอยู่เมืองไทยค่ะ ก็คือแต่เนี่ยค่ะ ติดสามีนะคะ แล้วลูกต้องเรียนหนังสือด้วย ก็คือเราก็อยากจะให้ลูกอะค่ะ มีอนาคตที่ดีใช่ไหมคะ ก็คือก็เลยต้องทนกันอยู่ก่อนก็แล้วกัน Supermarket แห่งนี้นะคะ จานเขาสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีราคาติดหมดเลยนะคะค่ะ ก็คือยังไงคะ เราซื้อด้วยความสบายใจนะคะค่ะ เนี่ยค่ะ สอง ยูโร สาม ยูโร ไม่แพงนะคะ ไก่บ้านไซปรัสที่นี่นะคะ กิโลละ สี่ยูโรแปดสิบ แต่ห้างนี้นะคะ supermarket แห่งนี้ขายอยู่ที่ สาม ยูโรยี่สิบเซนต์เองนะคะ ค่ะ ก็คือราคาถูกกว่าห้างอื่นเยอะเลย ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวเองซื้อนะคะ หนึ่งตัวเนี่ย สองกิโลนะคะ ก็คือเราได้ราคาประหยัดเยอะเลยนะคะ ซื้อขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาซื้อมะละกอสุกค่ะ เนี่ยค่ะ มะละกอสุกน่ากินมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เอาเนี่ยมาจ่ายตังค์แล้วนะคะค่ะ ชำระเงินเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเออซื้อของทั้งหมดนี่นะ ราคาเท่าไหร่เอ่ยนะคะ ตอนนี้กำลังออกจาก supermarket นะคะ เพื่อจะเดินไปที่รถค่ะ ค่ะ โอเค เราก็เข็นกันไปเรื่อยๆนะคะเอ๊เนี่ยประตูเปิดแล้ว โอเคค่ะ ออกมาด้านนอกแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ ที่จอดรถสะดวกสบายมากเลยนะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูบิลกันเนาะค่ะว่า เออ ราคาที่เราซื้อทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยหนึ่ง ยูโรนะคะ เท่ากับ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะนี่ค่ะ เราก็เอาถุงมาใส่ด้วยนะ เป็นการประหยัดถุงไม่ใช้พลาสติกค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ ก็คือบรรยากาศรอบๆ เอ่อ supermarket นะคะ เนี่ยค่ะ เ Supermarket แห่งนี้นะคะอยู่ที่เมืองพาราลิมนีค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะบรรยากาศกว้างขวางดีนะคะเนี่ย เอาของขึ้นรถเสร็จแล้วเราก็เอารถเข็นนะคะไปคืนนะคะเดี๋ยวเราจะได้เอาเงินของเราออกมาด้วยนะคะโอ้รถเข็นมันเดินได้ค่ะเนี่ยค่ะมันไปของมันเองค่ะโอเคเดี๋ยวเราก็เอารถเข็นมาคืนแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เอาเงินของเราที่ใส่ไปตอนแรกนะคะห้าสิบเซนต์ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาเงินคืนออกมานะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะค่ะคันนี้ค่ะเป็นผลไม้ค่ะที่เราเพิ่งซื้อมานะคะเขาเรียกเนสปิล่านะคะหรือปีแปนั่นเองค่ะนี่ค่ะปีแปนะคะเวลาสุกค่ะผลก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะค่ะเป็นยังไงคะสีสวยมากเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาทานกันนะคะค่ะ ปีแปเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์เยอะมากเลยนะคะแล้วก็จะมีไฟเบอร์เยอะนะคะค่ะเนี่ยค่ะก็คือว่าปีแปแต่ละลูกนะคะรสชาติจะไม่เหมือนกันนะคะบางลูกก็จะออกเปรี้ยวนะคะบางลูกก็จะออกรสชาติหวานนะคะก็คือเนี่ยการผ่าตัดปีแปนะคะก็คือเราจะต้องเอาเมล็ดออกนะคะแล้วเราก็จะต้องปอกเปลือกนะคะเวลาเรากินนะคะเนี่ยเป็นยังไงคะเนื้อสวยนะสีเหลืองค่ะสวยมากเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้กินกันแล้วนะคะเดี๋ยวแกะอีกแป๊บหนึ่งค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวแล้วก็หวานนิดๆค่ะ รับชมจนจบคลิปแล้วนะคะค่ะถ้าชอบคลิปช่วยกดติดตามส่งกำลังใจด้วยค่ะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะค่ะโอเคขอตัวแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเรามากินเนสปิล่ากันนะคะค่ะก็คือกินผลไม้ปีแปกันนั่นเองค่ะ อร่อยมากค่ะ ลูกนี้หวานค่ะ